กุญแจสำคัญในการได้รับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่แท้จริงจากมนุษย์อีกคน คือการค้นหาสิ่งนั้นในตัวคุณก่อน จักรวาลสามารถสะท้อนภาพภายในของคุณได้เท่านั้น หากคุณกำลังเกลียดชังตัวเอง จักรวาลจะนำคนที่สะท้อนความเกลียดชังกลับมาหาคุณ แต่หากคุณรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข จักรวาลจะพาใครสักคนมาสะท้อนความรักนั้นกลับมาหาคุณ จำไว้ว่า คุณคือกุญแจสำคัญและเป็นผู้สร้างจักรวาลของคุณ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณอยากให้เป็นด้วยการสร้าง อย่าปล่อยให้ความกลัว ความสงสัย และความไม่มั่นคงในอดีต มาครอบงำคุณในตอนนี้ อย่าเอาความลังเลสงสัยมาบล็อกมัน ถึงเวลาที่คุณจะเพิ่มความสั่นสะเทือน มีความสุข ร่าเริงสดใส และกระโดดด้วยความปิติยินดี ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากการครอบงำ และเพิ่มความมั่นใจในความสุขสมบูรณ์ที่กำลังจะมาถึงในเร็ววัน เริ่มต้นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสุขอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ดังนั้นจงก้าวต่อไปด้วยความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ และความกระตือรือร้นอย่างเต็มที่ ให้หัวใจของคุณร้องเพลง และปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวคุณ จักรวาลกำลังเชียร์คุณอยู่ เมื่อคุณเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อสำแดงสิ่งที่คุณต้องการ พรอันยิ่งใหญ่คือความเข้าใจ จำไว้ว่ามันเป็นสิทธิโดยกำเนิดของคุณ แยกให้ออกระหว่างความถูกต้องและความไม่ถูกต้อง และคุณต้องเลือกเป็น จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณเสมอ